สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ตอนนี้เราอยู่กับโกบ๊อบที่ไหน เราอยู่ที่ไหน
ที่อ่าดิมเวอร์ครับ
อ่า ตอนนี้เราอยู่ที่ดรีมเวิลด์นะครับ แล้ววันนี้เรามี
อ่า
challenge ให้ โกบ๊อบว่า เดี๋ยวเรามาลองดูว่าคนกลัวความสูงนะจะเล่นได้กี่อย่างนะครับ และเดี๋ยวเรามาดูกัน วันนี้ทำไมทำไมอยู่ดีเรามามาดรีมเวิลด์
ไม่รู้ครับ <laughs> อยู่ก็ชวนครับ ผมบอกก่อนเลยนะครับว่าผมอ่ะกลัวพวกรถไฟเหาะมากเลย
อ่า
ผมมาที่นี่ไม่เคยเล่นเลยเนี่ยครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเลยนี่คือแบบกลัวความสูง
ใช่ครับ ใช่ครับกลัวมากครับแม่งจุกครับมันจุกเวลาผมเล่น
อ่า จุก อ่า เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเครื่องเล่นชิ้นแรกนะที่จะเล่นกันคืออะไรนะครับ อย่างแรกนะครับที่โกบ๊อบจะเล่นอย่างแรกอะไร
อย่างแรกเฮอริเคนครับ
เต็มสิบระดับอะไร เต็มสิบสิบเอ็ดเลย
กลัวจัดเลยไม่ไหว
นี่เดี๋ยวเรามาดูกันเต็มสิบกลัวระดับสิบเอ็ดของมันเป็นยังไง กล้องกูบินแน่เลย
เยอะ
ไปเลย
ไอ้เหี้ย โอ้ไม่ไหว ไม่ไหว
บ้ามันแค่อันนี้มันแค่แบบว่าไอ้นี่เฉย
โอ้โห
มึงคิดไปเองเว้ย ตอนนี้อยู่ที่ไหนเนี่ย อยู่บนอะไร เครื่องเฮอริเคน
เฮอริเคน ใช่ครับ
ไหวปะ
เฮอริเคนยังไม่ลองเลยเดี๋ยว แต่ตอนนี้แม่งใจเต้นละ
ไม่ตอนนี้ขึ้นมาแล้วรู้สึกไงบ้าง
ใจเต้นแล้วครับ ตื่นเต้นเลยพี่แม่งเสียวอ่ะ
ตื่นเต้นเลยเหรอ ถ้าได้ดูคือกล้องไม่บิน ถ้ากล้องบินไม่ได้ดู
เตรียมตัวนะครับระวังศีรษะกันนะครับ
เฮ้ยยัง เต็มที่กล้องหายนะทุกคน เอาเว้ย บอกเลยผมกำโคตรแน่นนะบอกให้
มันจะมาแล้ว โอ้ย
ไอ้เหี้ยโคตรสุดเลย เป็นไงบ้างคุยกับกล้องก่อนคุยกับกล้อง
โอ้ มันโคตรโคตรเบียร์ครับ คือมือชาคือตอนนี้มือ
ตอนนี้มันบอกว่ามือชาแต่ยังไม่จบนะ
มือชาแล้ว
ขอเสียงวัยรุ่นนะครับรอบนี้
เอ้ย เอ้ย
เสียงใครครับเสียงดีดีว้าว
เขาแถมให้มึงด้วย
โอเคไหมครับหลังโอเคไหม โอเค โอเคครับจบข่าว ขอบคุณครับ จบลงสำหรับรอบนี้นะครับสิ่งของอย่าลืมตรวจเช็คก่อนลุกจากเล่นกันด้วยนะครับ
อย่างแรกผ่านไปแล้วเครื่องเล่นอันแรกเว้ยอันแรกจบไปแล้ว
ขยับไม่ได้เลยเว้ยคือแบบขยับไม่ได้เลย
ใช่เหรอ โอ้โหนี่ทำตั้งหัวกูกระเจิงเลย ชิวป่ะชิวไหมชิวอ่ะชิวเป็นไงบ้างความรู้สึก
มือชาครับ
ใช่เหรอ
ใช่ ชาเลย
มือชานี่เฮอริเคนช่วยทำให้ทำให้มือชาได้รู้ป่ะความรู้สึกเลย
คือแบบ
วูบแรกกับสิ่งสิ่งที่คิดกับตอนลงมา
ปุ๊บแรกมันแบบยังไม่เท่าไหร่แต่พอมันหมุนปุ๊บแบบโอ้โหเลือดแบบไหลเวียนเลยมือชาเลยครับแบบไม่ไหวมันไม่รู้มันมีที่อะไรมากดอ่ะ
อ่ะอันนี้ผ่านไปแล้วอย่างแรกไม่รู้ว่าโหดสุดหรือเปล่าเดี๋ยวเราให้เดี๋ยวให้ไอ้บ๊อบมันบอกว่าอันไหนโหดที่สุดวันนี้มันเล่นทุกอย่างแน่นอนนะครับเจอกัน อันต่อไปยังไหวอ่ะ
ไหว
เออโอเค
แต่มือชา
แต่มือช้า เครื่องเล่นที่สองที่เราจะเล่นนะครับคืออะไรวะ
รถไฟเหาะ
เนี่ยเป็นไง
ฮะ
ตอนนี้รู้สึกรู้สึกเป็นไงผ่านมาสิบนาทีรู้สึกเป็นไงบ้าง
จะอ้วกครับไม่อยู่เนี่ยจุกคอ
จุกคอเฉยตอนนี้คือโหบอกว่า จะอ้วกอันนี้คือเครื่องเล่นผ่านไปเครื่องเล่นเดียวเองนะแต่ผมว่าเฮอริเคนแม่งโหดสุดเลยเว้ยอันนี้เป็นรถไฟเหาะแต่สิ่งที่มึงกลัวที่สุดคืออะไรคืออะไร
ก็ไอ้ที่เล่นเมื่อกี้
อ๋อ ผมว่ารถไฟเหาะชิวเว้ยเหมือนนั่งรถเร็วๆแค่นั้นเองเดี๋ยวเราไปรอดูกันว่าไอโกจะผ่านไปได้ไหม ตอนนี้เราอยู่กันที่รถไฟเหาะนะครับแต่ว่าไม่น่าเท่าไหร่เนอะเพราะเรานั่งหลังอ่ะเรามองไม่เห็นวิวใช่ไหม
อ่าใช่ครับหน้าไม่มีเสีย
นี่รอบนี้หน้าไม่มีเสีย
หน้าไม่มีเสียแน่นอน
คือเราเราอยู่แบบว่าเราอยู่เราอยู่ข้างหลังเข้าใจปะเราอยู่ข้างหลังเราเลยแบบว่า
เลยไอ
วิว นะวิวมุมมองเรามันอาจจะแบบว่ามองไม่ค่อยเห็น
อ่าถูกต้องครับ
ใช่ปะใช่ปะวิวเราอาจจะแบบวิวไม่ได้
ใช่ใช่ใช่ รอดูครับรอดูนั่งชิว เหมือนนั่งรถเบนซ์เลยนะ
อ๋อ
ไม่ทำปากดีเลยกู ไม่ทำปากดีเลย
นี่ตอนนี้แบบกำลังไปกำลังไป
เฮ้ยรถแรงอยู่นะเนี่ย
โอ้โหเฮ้ย
เฮียรถแรงกันเนี่ย
เฮ้ย เดี๋ยวผมจะถือแบบแข็งๆในรอบนี้โอเคป่ะเฮ้ยถุงเท้าจะหลุด
เฮ้ยพี่ หายว่ะ
ฮะ
เชี่ยแม่งกลัวว่ะหน้าไม่มีเสียไอ้เชย
ยังไม่ไปเลยอีบ๊อบ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรเว้ย
เฮ้ยรถอะไรไวจัง
ว้าว โว้ โอ้ย อ้าว ไอ้เหี้ย ว้าว โอ้ยโอ้ยเหี้ยโอ้ย โอ้ย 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 โอ้ยโอ้ โอ้ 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 yeah โอ้ yeah โอ้ เฮ้ยพี่รถแรงว่ะ รถแรง
หัวกระเนิงเลยมันเหมือนแบบยัดไส้เลยตอนนี้จบไปแล้วโอ้โห
เฮ้ยรถ
หัวผม เจ๊บ๊อบบอกว่าเจ๊บ๊อบบอก easy ใช่ป่ะ เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ฮะ โอ้เอาเรื่องอยู่ครับคือแบบวูบอยู่อะ
พอได้แต่พอได้ จบไปแล้วนะครับกับ โอ้โหเป็นไง เอ้ยเป็นไงอยากเล่นอีกป่ะ
อะไม่เอา
ไม่เอาเฮ้ยแต่ชิวกว่าเมื่อกี้ป่ะ
อะอยู่อ่ะอยู่อ่ะประมาณ
เออชิวกว่าชิวกว่าบอกว่าได้อ้วกแน่นอน เดี๋ยวรอดูอาการว่าเป็นไงมันต้องผ่านไปสักห้านาทีสิบนาทีครับเดี๋ยวอาการไอ้โกมถึงออกกี่กี่เปอร์เซ็นต์
ฮะ
ระดับไหน
ระดับไหนอ่ะ
เต็มสิบ
จากที่นั่งเมื่อกี้นะครับคือผมให้แปดแล้วกัน
เออ เฮ้อันแรกอ่ะอันแรก
อันแรกนี่เท่าเดิมครับสิบเอ็ดเลย
เท่าเดิมสิบเอ็ด
สิบเอ็ดเลย
เต็มสิบแม่งบอกให้กูสิบเอ็ดอ่ะเดี๋ยวรอดูว่าอันต่อไปเป็นไง
น่าเสียแน่นอน ไปต่อ ไปต่อ ไปต่อเว้ย ไหวแล้วไหวแล้วผมฟื้นแล้วเว้ยผมฟื้นละ
ไหวอ่ะ
ผมฟื้นแล้วเว้ย
มันบอกว่ามันฟื้นแล้วทุกคนมันมาแล้ว
ฟื้นแล้วเว้ย
เออเอาดิ
ลุยต่อ
ลุยต่อไปไง
เออ
โอ้อ้วกไม่นับหลับเป็นแพ้
เอ้ย
ไอ้เหี้ยอย่างเอา เดี๋ยวไปดูอันต่อไปว่า เป็นยังไงนะครับ แล้วตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ทอร์นาโดเขาเรียกว่าเป็นเครื่องเล่นที่โหดติดหนึ่งในสามของติดหนึ่งในสามของที่นี่เลยบอกก่อนหลังจากอ้วกไปแล้วรู้สึกไงมั่ง
ก็ก็รู้สึกดีครับแต่ตอนนี้เริ่มเริ่มไม่ดีแล้ว
ทำไมอ่ะ
ดู
อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นไง
เฮ้ยพี่เครื่องนี้คือสุดท้ายปะไม่ไหวแล้ว
ไอ้บ๊อบไม่ถ้ามึงผ่านนี้ถ้ามึงผ่านนี้ไปได้คือทุกอย่างแบบ easy mode easy mode เลย กลัวกลัวกลัวระดับระดับสิบห้า
ครั้งแรก เฮ้ยกลัวมากพี่กลัวมากกลัวมากจริงกลัวมากกลัวมาก
ตอนนี้กลัวมากเลยเหรอ ไหวปะเนี่ยถ้าไม่ไหวยกมือนะเว้ย
นั่งแล้วไหวได้ไงอ่ะนั่งแล้ว
ถ้าไม่ไหวนะครับเขามีระบบ safety คือยกมือแต่เครื่องก็ไปต่อแค่ให้รู้เฉยๆว่าไม่ไหวแค่นั้นเองกูว่า ถ้าไม่ไหวยกมือนะเว้ยพี่เคยมีคนแบบอ้วกคาเครื่องไหม นี่ไงเราเป็นไงพี่เขายังบอกว่ามีเลยเพราะฉะนั้นนะมึงไม่ใช่คนแรก
แต่กูคนต่อไป
เออ แต่หันขวานะอย่าหันซ้ายเฮ้ยแต่อันนี้ผมเล่นทอร์นาโดเฮ้ยผมเคยเล่นผม
พี่เคยเล่นปะอันนี้พี่เคยเล่นปะ
เคยเคยเล่นอีกแบบหนึ่งที่มันเป็นแบบสองฝั่งโอ้ยเนี่ยผมไม่ชอบตรงนี้เว้ยไม่ชอบตรงที่มันหมุนเนี่ย นั่งด้านนี้แม่งเป็นอะไรที่แบบว่าแม่งสุดจัดเลยเว้ย
เฮ้ยแรงแล้วแรงแล้วแรงแล้ว โอ้ย โอ้ย อ้าว อ้าว ไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้ย อ้าว อ้าวเย้
ไอ้บ๊อบ
ไอ้พี่โอ้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้โห โอ้ย ปังไม่ไหว พี่ปังกูไม่ไหว ไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้ย เย้ โอเค
ไอ้เหี้ยคนแรงเลย
โอ้ อ่า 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 เออ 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 เออ
โอ้โห อันนี้แรงจริง
อ้าว ไปแล้ว เอ้ยเอ้ย เอ้ย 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 เอ้ย
ไอ้เหี้ยผมบอกเลยว่าแม่งโคตรแรงเว้ย มอง ตอนแรกเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เฮ้ยอย่าเพิ่ง เฮ้ยอย่าเพิ่ง
เอ้ย
เฮ้ยอย่าเพิ่ง ตอนแรกเว้ย ตอนแรก feel แบบว่า
โอเคครับปลดล็อกใส่ belt เลยครับ
อีกเรื่องเลยอะ
ไอ้เชี่ยแม่งเอ้ยจะอ้วกว่ะพี่
ตอนแรกผมคิดว่าแม่งไม่เร็วขนาดนี้เว้ยพอขึ้นมันแม่งโคตรเร็วเลยเหี้ย
ไอ้เชี่ย
แม่งเร็วมากเว้ยผมบอกให้แม่งเร็วมาก
โอ้ หรือว่าตอนที่ขึ้นตอนที่หมาขึ้นไปจุดแม่งแบบ ดิ้นเลยอะ ไม่ไหวปะ
ผมให้ทอร์นาโดอันดับหนึ่งคือแม่งอย่างสูงผมบอกให้นี่ผมถ่ายแบบถ่ายแบบต่อเนื่อง non-stop ทอร์นาโด ไอ้บ๊อบ ไอ้บ๊อบ ทอร์นาโด
โอ้นี่หนักมากโอ้นี่หนักหน่วงมากครับ
อันนี้คือแบบสุดยอดป่ะ
หนักหน่วงหนักหน่วง หน่วงมาก
ให้เบอร์หนึ่งไหมอันนี้
เบอร์หนึ่งเลยหนักหน่วงจริง
เบอร์หนึ่งลงมาอ้วกเลย
หนักหนักมากคือลงปุ๊บอ้วกปั๊บอะ เครื่องอื่นนี่ยังต้องแบบรอแป๊บหนึ่งโอ้
เครื่องอื่นเครื่องอื่นมี cooldown ในการอ้วกนะครับแต่เครื่องนี้ไม่มี cooldown ในการอ้วกไอ้บ๊อบบอกว่า เครื่องนี้ไม่มี cooldown ลงมาปุ๊บไปเลย
แบบหัวสมองแม่งไปถึงจุดสุดอะ
อ่า เมื่อกี้
คือแบบตอนตอนขึ้นไปนี่คือหัวสมองขึ้นไปปี๊ดเลย
แล้วเมื่อกี้กินวิงแซบมากำลังแบบแสบคอเลยตอนนี้อะเป็นไง
สุดจริง
สุดชี้เดี๋ยวไปดูเครื่องเล่นต่อไปว่าไอ้บ๊อบแม่ง
<laughs> ยังมีอีกเหรอ
จะไหวป่ะ
ยังมีอีกเหรอเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวให้บ๊อบโซโล่ไวกิ้งโอเคป่ะ
ฮะไม่เอ้ย
อ่ะ easy แล้วกูบอกให้ไม่มึงผ่านนี้ได้ปุ๊บไวกิ้งมึง
เฮ้ยพี่
easy เลย
พี่ไปกับผม พี่ไปกับผมพี่ต้องไปถ่ายพี่ต้องไปถ่าย
มึง easy เลยมึงโซโล่เลย เดี๋ยวกูแทงล่างสวยกว่าไวกิ้งอ่ะ
เฮ้ย
โซโล่ไวกิ้งอ่ะนี่เดี๋ยวให้โกบ๊อบโซโล่ไวกิ้งเลยเดี๋ยวรอดูว่าเป็นไงเดี๋ยวดูอย่างอื่นก่อนนี่โกบ๊อบว่าของจริงอยู่แล้วไหวอยู่ปะ
เฮ้ยพี่
ร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เฮ้ย
หมายถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่คือหายหายไปแล้วเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อจะตันแล้วเหรอ อ่ะเดี๋ยวไปดูเครื่องเล่นต่อไปไม่รู้ว่าจะต่อแถวอะไรครับคนเยอะมากวันนี้มาผิดวันจริง
อ่า
นะครับเดี๋ยวเราไปดูเครื่องเล่นต่อไปว่าอีบ๊อบจะไหวไหมบอกเลยทรงกำลังดีอ้วกไปสองรอบ
หมดเลย ออกไปหมดเลย หมดการ เค เอฟ ซี กู เค เอฟ ซี กูออกหมดเลย ออกเลย โอ้ยเหี้ยแม่งเอา
โอ้โห ให้ฟังแต่เสียงดีกว่าใครกินข้าวอยู่ อย่าเพิ่งดู นี่มันบอกว่าตอนแรกบอกเฮ้ยผมไหวแล้วผมไหวแล้วพอเดินมาอีกแป๊บหนึ่งนี่ ยังไม่ไปไหนเลยทอร์นาโดอยู่ข้างหลังแต่ ยิ้มหวานเลยตาแดง
หมดเลย หมดท้องเลย
เค เอฟ ซี วิงแซบของโกบ๊อบไปหมดแล้วไอ้เหี้ยโอ้โหเป็นไงช็อตเด็ดไฮไลท์
ไม่ผมต้องแต่ผมต้องบอกก่อนว่า ครั้งแรกเว้ยผมเล่นอย่างเงี้ยครั้งแรก แม่งเลยครั้งแรกจริงแล้วก็
ครั้งแรกเลยเหรอ
ครั้งแรกก็อ้วกเลยธรรมดาฮะครั้งแรก
ธรรมดาธรรมดา เดี๋ยวเราไปดูครับแต่โกบ๊อบจะโซโล่ไวกิ้งไหวอยู่ละเดี๋ยวรอดู เป็นไงรอบนี้ เรียกว่าอะไรนะไวกิ้งโซโล่
นี่โซโล่นั่งหลังด้วย
นี่ ลุยเลย อันนี้นะครับคือเจ๊บ๊อบบอกว่า ขอโซโล่อันนี้มันแบบ easy แบบว่า easy มันจะ easy ไงแล้วมันเลยแบบขอโซโล่เลยรอบนี้เดี๋ยวรอดูว่าการที่มันจะโซโล่เนี่ยลงมามันจะอ้วกกี่รอบ
นี่จ๊อบ
นี่ หลังสุดบ๊อบไปเลยหลังสุดไปเลยหลังสุด ไปเลยไปเลย เหยื่อติดกับครับบ๊อบได้ไปนั่งหลังสุดเดี๋ยวผมเปลี่ยนกล้องถ่ายแป๊บหนึ่ง ไอ้บ๊อบบอกว่า easy เดี๋ยวรอดูหน้ามันว่าเป็นไงระดับปริญญาเอกด้วยแบบหลังสุดเนี่ยหลังสุดดูนะ
มีการล็อกนะครับระวัง
โคตรมวนท้องบอกเลยไวกิ้งอ่ะ ผมหลอกให้แม่งขึ้น รอดู มาแล้วมาแล้ว
ส่งเสียงช่วยได้นะจ๊ะ ถ้าส่งเสียงพวกไม่รู้ด้วยนะ
เดี๋ยวรอสุดๆผมค่อยซูมหน้ามัน
สูงนิดหน่อย
จบแล้ว วันนี้จบแล้วครับเดี๋ยวดูว่าเป็นไง เรามาดูกันว่า เป็นไง เป็นไงบ้าง
ด่วนครับด่วนอ้วกอ้วกด่วน
ฮะ ใช่เหรอ เฮ้ยอันนี้ระดับไหน ระดับไหนนี่ระดับไหน เฮ้ยไม่ตอบเลยเหรอ ระดับไหนอ่ะอันนี้ระดับไหน เฮ้ยเก้าเหรอ เต็มสิบมึงให้เก้าเลยเหรอเกือบเสียวสุดเลย
โอ้โห มีคนก่อนหน้านั้น มีคนก่อนหน้านั้น โอ้โห ง่ายเลยทีนี้
เปลว
ปิดจ็อบแล้วครับวันนี้วันนี้เล่นเครื่องที่เสียวทุกเครื่องละ
โหดหมดแล้วเหรอ
ผมละเหลือไอ้นี่อะไรนะร่องไอ้ที่มันเป็นน้ำอ่ะ
หัวแคนยอนเปียกไง
อันนั้นมันเปียกถ่ายไม่ได้
เลยไม่เล่น
อ่านะ แต่ว่า
ไงอันนี้ก็เป็น หนึ่งวันนะหนึ่งวันของ เรียกได้ว่างานอดิเรกของโกบ๊อบเอาตรงวันนี้ผมผมหลอกหลอกมันมาเว้ยบอกว่าจะให้มันช่วยมาถ่าย ให้มันช่วยมาถ่ายแบบว่าถ่ายคลิปถ่ายอะไรนะแต่วันนี้โกบ๊อบได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าการเล่นเครื่องเล่นที่น่ากลัว ยากไหม
มันก็ไม่ยากหรอกแต่มันทรมานครับ
ไม่ได้ยาก
มันบีบเว้ยมันมันพูดไม่ออกพี่มันต้องมาลองเองครับจริง
อ่าถ้าใครสนใจนะครับเล่นก็เนี่ยลองดูสวนสนุกลองก้าวข้ามความกลัวของเราไปนะครับ แล้วเราก็จะรู้ว่ามันก็ไม่มีอะไรใช่ไหมเต็มที่ก็แค่อ้วกแบบบ๊อบอ่าประสบการณ์ชีวิตนี่ครั้งแรกในชีวิตของไอ้บ๊อบเลยนะครับเพราะผมไม่เคยเล่นมาแล้วผมชอบพวกอะไรอย่างนี้อยู่แล้วก็เลยเล่นได้นะครับวันนี้ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วกด
ก็ไม่มี ประสบ ครั้งแรกครั้งแรก
subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับกับเครื่องเล่นเดี๋ยวเราจะ rerun ตอนอ้วกทั้งหมดให้มันดูอ่ะเดี๋ยวเซ็นเซอร์นิดนึง
อ่าครับ
นี่คนตัดเป็นการตัด
เดี๋ยว
เป็นการตัด vlog ครั้งแรกเลยอะ
ใช่ครับ
นี่คลิปนี้คลิปแรกนะครับที่โกบ๊อบโกบ๊อบตัดคลิปแรก ในการถ่าย
<laughs>
vlog นะครับก็เดี๋ยวรอติดตามติดตามชมนะครับแล้วก็ฝากดูโกบ๊อบด้วยนะฮะถ้าทำดีก็อาจจะมีงานต่อเรื่อยๆโอเควันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับเจอกันครับสวัสดีครั
ดีครับ
บ อืมโกบ๊อบสามยก อ้วกสามยก ไอ้บ๊อบ
Bensound dot com.